เอาเอาเอาห้อยพ้นระวังระวังห้อยพ้น <laughs> โอ้ยใหญ่ๆเพิ่นขายไปเท่าไหร่
คนใจก็ตัวนี้
เพิ่นขายไปเท่าไหร่ใหญ่ๆนั่น หรือเพิ่นเพิ่นบ่ได้ขายกันบ่นี่โอ้เพิ่นลบออกบ่ได้ขาย เอ ซี บ่ได้ขายพี่น้องเนาะมาทรมานควายห้อยพ้นไว้ห้อยพ้นเพิ่นเปิดไว้บ่เบาเด้พี่น้องต้นนี้เปิดไว้ให้ต่อรองสิบหก ห้าร้อยบ่
สิบหกก็ขาย
สมสิบหกก็ขายเพิ่นว่าห้อยพ้นเพิ่นว่าสิบหกก็ขายรอรอ
รุนได้อีกว่า
เนี่ยสิได้เสียอีกแล้วสิได้เสียอีกแล้ว โอเค
เลย
<laughs> เอาไหวพ้นคือวางสั่น เออเออให้เท่าไหร่ล่ะให้เท่าไหร่ เฮ้ให้เท่าไหร่พ่อบุญ
ให้กันชุดจังหวัด
ฮะ
พอพอแขกกันได้ที่สีถ้วยเขา
อืม
กันได้บ่เขาขึ้นมาเขาบ่ซื้อว่ะ
นั่นบ่ฉีดสองตัวแล้วบ่ สองเทื่อแล้ว เพิ่นเพิ่นอยากได้เท่าไหร่ก่อนใหญ่ๆนี่ หกหมื่นหาอู้ยใหญ่ค่ะหกสิบห้า อืมอืมตัวละแสนคือว่าอันนี้หกสิบห้า ฉีดเทื่อที่สอง นี้บ่ได้สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสมหวังชาแนลมาแล้วพี่น้องเนาะบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องออกเลาะออกชมบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านจังหวัดอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเช้ามื้อนี้ ช่วงท้ายตลาดพี่น้องเนาะใกล้จะเบิดแล้วพี่น้องควายใกล้จะเบิดควายไทยเหลือบ่หลายพี่น้องเนาะควายไทยเหลือบ่หลายเหลือประมาณนี้แหละพอท่องกับจูงหาอยู่พอท่องจักบาทตัวนี้ จักบาท สองหมื่นพันของพอท่องสองหมื่นพันเพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองพี่น้องสองหมื่นพันเป็นควายผู้น้อยเนาะอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรพอท่องไว้เนี่ย ศูนย์เก้าหก เก้าแปดหก สามหกศูนย์สองพอท่องสะพือตัวนี้เปิดไว้เพียงเพียงเลยสองหมื่นเพิ่นเปิดไว้เป็นผู้น้อยงามๆพี่น้องเนาะเอาไปต่อยอดสายเหนือเพิ่นสองหมื่นซื่อๆอ้าวมันหมานพอท่องขอบคุณหลายๆครับผม อันนี้ควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะสายเลี่ยงเด้อพี่น้องเป็นสายเลี่ยงผู้น้อยงามๆงามเด้อพี่น้องเป็นควายงามเพิ่นทั้งสองตัวเลยพี่น้องเนาะรอๆสายช้างอุดรเด้อพี่น้องตัวนี้สายช้างอุดรเพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองงามๆพี่น้องเนาะอ่ะฟังราคานำเพิ่นพี่น้องเนาะ เป็นสายเลี่ยงเพิ่นพี่น้องเนาะรอค่ะพี่น้องเนาะ ควายงามงามอีหลีพี่น้องเนาะเป็นควายงาม สูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบบวกลบพี่น้องเป็นควายผู้น้อยงามเอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพันธุ์ได้เลยพี่น้องแข้งขาดี อ่าแข้งขาดีต้นโตดีเอาไปเป็นพอพันธุ์ได้นะพี่น้องเนาะ อ่ะเวียดกำลังมาห้อยยางกำลังมาเบิ่ง ห้อยยางกำลังมาต่อรอง เอาไปเป็นพอพันธุ์เนี่ยนี่ งามควายงามเพิ่น ควายพอพันธุ์ดี
สามปีเนาะ
อ่าได้เลยได้นี่พอพันธุ์สายดีสายดัง ต้นโตดี ตัวนี้ก็งามงามทั้งสองอันหนึงสายเก่าอันหนึงสายสร้างเนาะสร้างแกเลิ่น
จังหวัด
ยางมาต่อรอง ยางกำลังมาต่อรอง
ขายางวะ
<laughs> ขายเลยเท่าไหร่ สองตัวหกห้า โอ้ตัวเดียวสองหกห้า สองหกห้าตัวเดียว
สิบเอ็ด
นี่สิบแปดเอาตัวนี้ ตัวนั้นก็บ่ได้ตัวนั้นก็บ่ได้ ตัวนี้เป็นห้อง สองหกห้า ห้อยยางให้สิบแปด มันแมนอยู่บ่ห้อยยาง <laughs> เสียยางให้สิบแปดมันแมนอยู่บ่ ของเฮาเท่าไหร่ดิ
หมื่นเก้าพัน
เนี่ยโอ้แมนความเพิ่นตัวว่าสิบแปดเอาตัวนี้แมนความเพิ่นอีหลีตัวนี้ หมื่นเก้าพัน เห็นเพิ่นขายอยู่หั่นนั่นหมื่นเก้าพันตัวจ่อยๆสิบสามได้บ่
สามเดี๋ยว ไหนว่าสิบสามเดี๋ยว
โอ้เพิ่นกำลังมาต่อสิบสามซั่นควายใหญ่เด้บ่แม่นควายน้อยเด้เนาะแต่ควายน้อยก็เด้แคลซีแล้วเพิ่นว่า ผสมก็ได้แล้วนี่เอาเป็นพ่อพันธุ์ก็ได้เลย แต่ว่าเพิ่นขาดน้ำเลี้ยงซื่อๆเด้เพิ่นขาดน้ำเลี้ยงซื่อๆถ้าไปเติมเนื้อเติมหนังเข้ามานี่บ่ต้องห่วงอ่ะนี่ ควายราคาสิบเก้าห้าร้อย ตัวนี้ราคาสองหกห้าร้อยแต่อันนี้ไปเป็นพ่อพันธุ์ใดได้พอขอกพอขายพอพันธุ์ใดพี่น้องเนาะควายงามเพิ่นสองตัวมีตาตัวงามเพิ่นตัวนี้ตัวนั้นสามกว่าตัวนั้นสามสามบ่ถ้าจำบ่ผิดนะตัวนี้สองหกงามๆของเพิ่นพี่น้องเนาะเป็นควายงามเพิ่น จากบ้านดอนวัวอันนี้จากสะพือเนาะ โอเคอ่ะมันหมานเลยครับเด้อ อ่ะ มาเบิ่งราคาควายมาทักทายพอยอด พอยอดหมานแล้วบ่ โอ้มาแต่เมื่อวานมื้อนี้เด้ มื้อนี้ย่างเลาะซื่อๆโอ้เพิ่นหมานแล้วโอ้ล่อเอาเงินล่อล่อขนเงินเมื่อบาน <laughs> พอยอด โอเคอ่ะ มาอย่างต่อพี่น้องเนาะ ของเฮาเปิดจังไดครับตัวนี้ สามหมื่นซื่อๆเนาะ สามหมื่นเป็นเพียงเป็นผู้ผู้ได้เนาะ โอ้ยควายแม่สาวตัวนี้แม่สาวสามหมื่นพี่น้องเนาะโอ้สูงเลยพี่น้องเป็นควายโค้งสร้างได้เลยพี่น้องสูงสูงร้อยสามสิบหกร้อยสามสิบเจ็ดได้เลยพี่น้องเป็นแม่สาวสูงพี่น้องเนาะเป็นแม่สาวบักสูงเลยพี่น้องเนาะสูงควายสูงเพิ่นพี่น้องเนาะเบิ่งถ่ายเพิ่นอ่าเบิ่งถ่ายเพิ่นแม่สาวพี่น้อง แม่สาวถ่ายสวยสามหมื่นถ้วนสามหมื่นเพียงเพียงเพิ่นเปิดไว้เป็นควายแม่สาวงามพี่น้องเนาะ สวยของเพิ่นพี่น้องเนาะสวยของเพิ่นอ่ะเป็นแม่สาวงามๆของเพิ่น อ่านี่คือราคาควายมื้อนี้เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรอง มาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นมีเบอร์โทรบ่ขออนุญาตครับผม บ่มีเนาะโอเคเพิ่นมาจากไส โอ้มาจากปาติวยโสเฮานี่พี่น้องเนาะเพิ่นเปิดไว้สามหมื่นเป็นควายสายเลี้ยงสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องเนาะควายงามแม่สาวหน่อยเพิ่นขอบคุณหลายๆหมานครับผมอันนี้เพิ่นบ่มีเบอร์โทรเสียดายพี่น้องเนาะเป็นควายงามเพิ่น สายเลี้ยงเนาะโอเค <laughs> เอาเอาเอาห้อยพ้นระวังระวังห้อยพ้น <laughs> โอ้ย ใหญ่ๆเพิ่นขายไปเท่าไหร่ เพิ่นขายไปเท่าไหร่ใหญ่ๆนั่น หรือมันเพิ่นบ่ได้ขายกันบ่นี่โอ้เพิ่นลบออกบ่ได้ขาย เอ ซี บ่ได้ขายพี่น้องเนาะมาทรมานควายห้อยพ่นไว้ห้อยพ่นเพิ่นเปิดไว้บ่เบาได้พี่น้องต้นนี้เปิดไว้ให้ต่อรองสิบหกห้าร้อยบ่
สิบหกก็ขาย
ส่วนสิบหกก็ขายเพิ่นว่าห้อยพ่นเพิ่นว่าสิบหกก็ขายรอรอ
รู้ได้อีกว่า
เนี่ยสิได้เสียอีกแล้วสิได้เสียอีกแล้ว โอเค
เลย
<laughs> เอาห้อยพ่นคือวางสั่น เออเออให้เท่าไหร่ล่ะให้เท่าไหร่ เฮ้ให้เท่าไหร่พ่อบุญ
กันอยู่จังหวัด
ฮะ
พอพอแขกกันได้ที่สีถ้วยเขา
อืม
บอกกันได้ว่าเขาขึ้นมาเขาบ่ซื้อว่า
นั่นบ่ฉีดสองตัวแล้วบ่ สองเทื่อแล้ว เพิ่นเพิ่นอยากได้เท่าไหร่ก่อนใหญ่ๆนี่ หกหมื่นหาอู้ยใหญ่ค่ะหกสิบห้า อืมอืมตัวละแสนคือว่าอันนี้หกสิบห้า ฉีดเทื่อที่สอง
เออ
นี้บ่ได้ดอกเขาให้เท่าไหร่
หากันอยู่พันหนึ่งมาสีสีสองเทื่อ
โอ้ ฉีดสองเทื่อราคากันอยู่
บังคับทางอ้อม
เออบังคับทางอ้อมเนาะ ฉีดแล้วสองเทื่อ ขาดกันอยู่พันหนึ่ง อืมเป็นควายใหญ่ควายอ้วนเพิ่นพี่น้องเวียดนี้บ่บ่หลอดเลยพี่น้องเวียดอยู่น้ำกันสี่หาคน <laughs> พ่อบุญแล้วแล้วหรือประมาณแล้วบ่
ยังอยู่สามตัว
ใส่ ใส่ยังใส่
หนึ่งสองสาม
นี่บ่ตัวนี้แม่นอยู่บ่
ตัวปุ่น
โอ้หนึ่งสองสามไล่แล้วจังไดพ่อบุญ
ตัวนี้เสียหมื่นสิบห้าร้อย
นี่บ่
หมื่นห้าร้อย
หมื่นสิบห้าร้อยเนาะ
ครับ
ป้าแต่เขาเอานี้บ่เบิดแล้วก็พ่อบุญ หมื่นสิบห้าร้อยเอ้าตัวนั้นเลย
ตัวนั้น ขายเขาแล้ว
โอ้
มันว่ามันเจ็บขาอันบ่
โอ้เท่าไหร่
ขายหมื่นเก้าพันห้า
หมื่นเก้าพันห้าร้อยตัวนั้นเด้
ตัวนั้นเสียหมื่นแปดพันห้า
เว้ยใหญ่ๆนั่น
ไม่ใหญ่
หมื่นแปดพันห้าร้อยก็บ่ซื้อคือกันหมื่นแปดพันห้าร้อยหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเขาก็เอานี้บ่เบิดละของพ่อบุญขออนุญาตไว้ซะก่อนเบอร์โทร
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
แปดเจ็ดสอง
แปดเจ็ดสอง
สามเจ็ดสามหนึ่ง
สามเจ็ดสามหนึ่ง
ติดทุกเวลา
ติดทุกเวลา โอเคเลยอ่ะ
มันโดนยากได้
บ่ใช่ก่อน
ยากคนนี้บ่ยาก
โอ้เนาะเว้ายากเนาะ
เขา
เออ เออ เว้ายากแห้งเนาะ โอเคอ่ะ
ตีที่ต่อไป
เนาะน่าแต่เขาสิตีคือว่าแล้วเนาะ
สี
โอ้เนาะตกลงกันแล้วจะฉีดมันฉีดว่ายากเนาะ
มันมันมีห้อย
ขาดกันอยู่พันเดียว แมน อ่านี่นี่คือบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรของพ่อบุญเพิ่นฝากเบอร์โทรแล้วพี่น้องเนาะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยเนาะพี่น้องตัวนั้นเนาะพี่น้องเนาะนะ เบิ่งพี่น้องเนาะเบิ่งควายอ่ะ เบิ่งพี่น้องเนาะอ่ะ นี่ นี่ ถ่ายทำให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศไปนำพี่น้องเนาะเพราะว่าควายเหลือหน่อยพี่น้องเนาะควายเหลือหน่อยแล้วเอามาห้อยคม ห้อยคมเพิ่นสิว่าไว้จังไดห้อยคม เขากำลังมาต่อรองห้อยคมพี่น้องเนาะ ไปไปเพิ่นได้ขายเลยพี่น้องตัวนี้อ่ะมาเบิ่งห้อยคมอุ้ยกี่ตมมาแต่ไส ห้อยคมเอาไว้จังไดคือบ่ขาย <laughs> เสียวไปขายอุบลบ่ห้อยคมโอ้มันบ่ทันได้ราคากันเอาเปิดจังไดเฮา
สองหมื่นพัน
สองหมื่นพัน โอ้ยฉีดสีแล้วตัวนี้ โอ้ฉีดสีแล้วบ่ได้กันอยู่หันคือกันนั่นนั่นกำลังโซกันอยู่นั่น บ่ทันได้กันอยู่ฉีดสีสองเทื่อแล้วว่าซั่น
แต่ว่าเนี่ยหา
เราระวังใหญ่เข้ามาฉีดอีกนะ <laughs> สองหมื่นหนึ่งพัน สองหมื่นหนึ่งพัน อุ้ยเขาฉีดสีไว้แล้ว จักหน่อยเขาก็สิมาหยาดน้ำหอยฝนเนี่ยนี่ <laughs> แต่ว่าแข้งขาดีต้นโตดีหอยฝนเพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองเป็นสายเนื้อเวียดฉีดจ้องไว้แล้ว จักหน่อยเพิ่นก็สิมาเอาน้ำหอยฝนอีกอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรหอยฝนไว้ ศูนย์หกห้า
ห้าเจ็ดศูนย์
ห้าเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์แปดแปด
เจ็ดศูนย์แปดแปดพี่น้อง สองหมื่นหนึ่งพัน ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองผู้ใดมันมาหน่อยฝนขอบคุณหลายๆครับผม ใส่ซุ่มใดฉีดกลุ่มนั่นบ่หรือกลุ่มใด
เขาไปในงัว
โอ้เขาขอไปงัวแล้วสัตว์พี่น้องอ่ะโอเคอ่าอย่างต่อพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศของผู้อุดของผู้อุดซะบ่นี่ เหลือเท่าไหร่นี่ สองหมื่นสาม เพิ่นเปิดไว้ตัวผู้น้อย สองหมื่นสาม พัน ของผู้อุดเหลือตัวเดียวเลยเพิ่นว่าผู้อุดอ่ะ ของผู้อุด เพิ่นได้ขายแล้วมั้งตัวนั้นขายแล้ว ยังแต่ตัวนี้ ตัวนี้แพงโพดว่าซั่น โอ้ปัญหาตัวน้อยปัญหาควายน้อยร้อยน้อยอันนี้ร้อยใหญ่สองสามนะพูดเนาะอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรพูดไว้ ศูนย์เก้าสี่ เท่าไหร่ก่อน ศูนย์สามแปด หกสองสี่สามพ่ออุตสายมูลสองสามเพิ่นเปิดไว้เนาะพี่น้องเนาะอ่ะขอบคุณหลายๆหมานครับผมเป็นควายเนื้อเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ฉีดสีแล้วพี่น้องฉีดสีแล้ว ฉีดสีแล้วฉีดสีแล้ว อ่ะ ลูกมันไปใส่พนิด เฮ้ย ว้าย เหลือแม่เท่าไหร่บาทนี่ สองหกอย่าหลงได้ <laughs> เหลือแม่อยู่สองหกแม่อ่างดีดีแม่ท้องเนาะแม่ท้องนี่พี่น้องเหลืออยู่สองหกนี่คือแม่ท้องนี่พี่น้องราคานี้ราคาท้องเลยใกล้ศอกแล้วพี่น้องเพิ่นแยกลูกไปเพิ่งหันพี่น้องเนาะนี่เหลืออยู่สองหกผู้ด่าท้องอ่างลางแล้วเนาะ เป็นแม่ท้องนี่พี่น้องเนาะของหอยนิดของพนิดเพิ่นพี่น้องเนาะอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรพนิดไปศูนย์แปดสอง หกหกแปด เจ็ดสองศูนย์สี่พ่อนิดสะพือผู้ใดสนใจควายแม่ท้อง โค้งสร้างได้อ่างได้เอาไป ออกลูกอยู่คอกอยู่ฟาร์มเอาไปกินน่องเนาะพอนิดเนาะโทรมาเบอร์นี้ได้เลยสองหกเปิดเปิดไว้ให้ต่อรองขอบคุณหลายๆหมันครับผมอันนี้คือราคาควายพอนิดเนาะพี่น้องเนาะอ้าว จักบาทเนาะเพิ่นฉีดนี่อืม เพิ่นฉีดแล้วพี่น้องนี่น่าจะถึงสี่ป่ะถึงสี่ป่ะครับนี่ สาม โอ้สามแปดบ่ถึงสี่พี่น้องตัวบักใหญ่สามแปดอ่าเพิ่นได้ไปแล้วเวียดได้ไปแล้วพี่น้องเนาะสามแปด สามแปด อ่าสามแปด อ่าขายแล้ว อ่ะ อ่ะ หอยเทียมหอยเกียม หอยแฮกเพิ่นโซกันยังทางผุนพี่น้องเนาะอ่ะ ไปเบิ่งพี่น้องเนาะอ่ะ ย่างไปเบิ่งบรรยากาศช่วงท้ายตลาดเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะมาทักทายในหอยน้ำ อ่ะมาปิดจิบทางพี่พี่น้องเนาะอ่ะ ควายงามเพิ่นผูกไว้พี่น้องเนาะสองตัวงามของผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะแม่สาวน้อยงาม แม่สาวน้อยสวยๆทั้งสองตัว
พวกพ่อจอยบ่เอาหัวกับหนังเอาไปเอาซื่อๆ บ่มีอาการเลยนี่ก็ดียืนซื่อ คนซ่อนหัวเลย
เป็นหยัง เป็นหยังล่ะ ใส่ โอ้นั่นบ่
เมื่อคืนนี่ก็ตายตัวหนึง
เอ้า
ต้มซื่อๆลง
โอ้บ่ ห่วย เมื่อคืนคือกันบ่
เมื่อคืนตายตัวหนึง
โอ
หมื่นแป้ด
ควายน้อยตัวนี้เท่าไหร่บัดนี้
ตัวนี้มันก็สิสองหมื่นกว่าอยู่
ฟาดลงซื่อๆนี่
บ่มีบ่มีอาการนะยืนจังซี่ก็แอบลงเลย
เอ้า
ตุ้มลงไปสิ
มันหิวน้ำบ่ฮือ
บ่มีอาการไอบ่มีอาการ
โอ้ควายหิวน้ำควายขาดน้ำเนาะ
บ่ได้ส่งอาการบ่ได้ออกอาการ
โอ
แอ้บลงซื่อ
ย
ยืนดีๆจังซี่เด้
อืมคนสิกล้าบ่ล่ะบัดนี้ คนสิกล้ากินบ่ล่ะเนาะ สิปาได้บ่ล่ะลงซื่อๆควายพี่น้องควายล่มควายล่มพี่น้องเนาะอ่ะ อ่ะเอาไว้ประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเนาะคอยพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่าง
พอจีมันก็สิว่า
ชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยเจ็บต่างๆร่ำรวยด้วยเบิดหนี้เบิดสินกันสวัสดีครับ